พิเศษค่ะเพื่อเป็นการลดต้นทุนเพิ่มกำไรให้กับผู้ประกอบการ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สินค้าของแมคโครแบรนด์ของเรานะคะ อย่างน้ำดื่มเซฟแพคไข่ไก่เอโรซึ่งเป็นสินค้าจำเป็นค่ะวันนี้จัดราคาพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับรวมไปถึงบูธ P&G ก็จะมีกิจกรรมดีๆโปรโมชั่นเด็ดมากมายทีเดียวนะครับม่วนซื่นนะครับอันนี้เป็นลายผ้าขาวม้าแต่วันนี้เนี่ยต้องม่วนอกม่วนใจที่จังหวัดเชียงใหม่
เจียงใหม่เนี่ยเจ้านี่ค่ะก็ต้อนรับกันนะคะด้วยรอยยิ้มจริงๆทุกๆบูธกิจกรรมเลยค่ะนะคะพันธมิตรทางธุรกิจของแมคโครจะต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้มเพราะว่าเราตั้งใจจะยกทัพนะคะสินค้าคุณภาพแล้วก็ความสุขมาจัดให้กับลูกค้าอย่างในวันนี้ทาง
ครับ
P&G ก็จะมีสินค้าจัดรายการเรียกว่าลดกันเกินกว่าปกติจริงๆนะคะจัดเป็นเซ็ตคู่แบบนี้ 100 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่แล้วครับ ลดพิเศษเลยนะครับ ดีงามมากทีเดียวนะครับนอกเหนือจากบูธที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับต้องเดินให้ทั่วแม็คโครเชียงใหม่สาขาซูเปอร์ไฮเวย์เพราะเราจะมีผลิตภัณฑ์จากพันธมิตรของเราให้ชิมกันด้วยนะครับทั้งเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีจำหน่ายในแม็คโครเนี่ยก็ชิมกันก่อนได้หรือว่าทดลองกันก่อนได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มของอาหารนะคะครั้งนี้เนี่ยเขาเอาเมนูจากวัตถุดิบนะคะต่างๆมาต่อยอดเพิ่มเติมด้วยนะคะเผื่อว่าจะได้เป็นไอเดียในการจัดจำหน่ายเมนูอาหารหรือว่าเพิ่มนะคะช่องทางในการจำหน่ายสินค้าได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ แน่นอน สุดยอด ต้องเดินให้ทั่วเลยนะครับของกินของใช้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบอย่าง
ใช่ค่ะ
P&G เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายเลยนะครับทั้งสำหรับร่างกายสำหรับการชำระล้างสำหรับเสื้อผ้าก็มีครบเลยนะครับ
ค่ะ การดูแลเส้นผมก็มีนะคะ
ถูกต้องครับ
ก็จะมีการแจกของรางวัลให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าครบตามกำหนดค่ะเริ่มต้นที่999 บาทก็จะได้รับกระเป๋าที่มีล้อลากแบบใบสีแดงแบบนั้นเลย
โอ้ดีมากเลยนะครับ
999 บาทนะคะมาแลกรับได้หรือว่าถ้าใครที่ช็อปเยอะช็อปหลักพันเรามีของที่ระลึกของรางวัลให้ชิ้นใหญ่ๆรออยู่ยกตัวอย่างเช่นพัดลมขนาด16
สดใส
นิ้วด้วยนะคะ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกจาก P&G นะครับให้กับท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับและท่านผู้แทนของหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะมีเป็นกระเป๋ารักโลกนะคะจากทาง P&G ค่ะ
ดีมากเลยครับ สวยงามสดใสมากเลยนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายนะครับของ P&G
ใช่ค่ะ นี่ยกตัวอย่างเช่นนะคะในมือของคุณวีรชัยตู้วชิรกุลนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ดาวนี่ตอนนี้กำลังจัดรายการกันแรงมาก
ใช่แล้วครับ
นะคะราคาหลายคนบอกว่ามาที่หน้างานตกใจเลยราคานี้จริงๆหรอ
ตกใจเลย โอ้โห
ไซส์นี้จริงๆหรือเปล่านะคะ
ครับรวมไปถึง Head and Shoulder ด้วยนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งในผลิตภัณฑ์เด่นของ
ค่ะ
P&G นะครับก็มีให้กับทุกท่านได้โปรโมชั่นเด็ดเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่แล้วนะคะสินค้ามีหลากหลายจริงๆในงานครั้งนี้เอาง่ายๆเลยว่าสินค้าทุกรายการที่มีจำหน่ายอยู่ในแมคโคร
<laughs> ครับ
นะคะครั้งนี้ยกขบวนกันมาจัดรายการทั้งหมด
ก็บอกแล้วนะครับยกทัพจัดให้จัดตัดความคุ้มจัดเต็มกำไรจัดให้มิตรแท้โชห่วยนั่นเองนะครับโอ้โหพูดเร็วดีไหมครับ
นะคะ โอ้โห รวดเร็วเลยค่ะ
ห้ามดื่มเกินไปละ2 ขวดนะครับเอาไม่เกี่ยวนะครับ
น ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ครับ
คุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะอะไรอันนี้เขามีโฆษณาอะไรพิเศษหรือเปล่าไม่มีนะคะ
<laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับ เยี่ยมชมบูธต่างๆนะครับ โดยพิธีกรสาวสวยของเราก็จะนำคณะผู้บริหารนะครับ ไปเยี่ยมชมกิจกรรมภายในงาน ซึ่งตอนนี้น้องแมวมิตรของเรานะครับ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายร่าเริงตลอดเวลา
ใช่แล้วค่ะ มากันที่อีกหนึ่งบูธกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือบูธกิจกรรมของทางเนสเล่ค่ะที่นี่เขาบอกว่าใครที่มาที่บูธเนสเล่นะคะ
ใช่แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมที่มาถึงแล้ว
ครับ
รับ welcome drink ก่อน
โอ้ดีมากเลยครับ
เขาบอกเลยว่าต้องสั่ง welcome drink ของเขานะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะเนสกาแฟนั่นเองนะคะก็สูตรที่คุณชื่นชอบ
ครับ ใช่ใช่เพราะ เนสเล่เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายนะครับ
เลือกได้เลย ใช
เช่นเนสซอ่งแดงเนี่ยอันนี้ผมดื่มเป็นประจำเลยนะครับ
ค่ะ ชื่นชอบเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าหน้าตาเหมือนพรีเซนเตอร์ของเขานะครับ
พี่ณเดชน์เลยคะโอ้โห
ใช่ครับแฝดแยกไม่ออกเลยนะครับ
นี่นะคะ ลองดูได้นะคะ ว่าอยากหล่อแบบคุณอนบอยากหล่อแบบคุณณเดชน์เนี่ยต้องดื่มซองแดงนี่เลย
<laughs> ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ แต่ผมจะเป็นณเดชน์ในเวอร์ชันแบบธี่หยดอะไรประมาณนั้นแทนนะครับ
นะคะ <laughs> ได้เลย คุณผู้ชมบอกว่า โอ้เชื่อเลยนะ เชื่อเลยนะคะ ว่าหล่อจริง
ครับ
ๆ แล้วก็เข้มจริง ๆ
สุดๆเลยนะครับ
อันนี้หมายถึงกาแฟ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเนสเล่นอกจากกาแฟก็ยังมีไมโลนะครับ มีคิทแคทด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วยังมีแม็กกี้อีกนะครับเนสวิต้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
ก็ต้องมาเองที่แมคโครโชห่วยออนทัวร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ยกทัพมาจัดให้ชาวเชียงใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยในงานครั้งนี้ก็ยังไม่ลืมที่จะนำของที่ระลึกมาฝากชาวเหนือด้วย นะคะ
Oh yes, because this is very special gift.
นี
สวัสดีไทยแลนด์นะครับ
่
โอ้โห เป็นแนวแบบอินเตอร์ต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยใช่แล้วนะครับ
มีต่างชาติด้วยนะคะ มีชาวต่างชาติที่มาซื้อสินค้า
เพราะว่าที่แมคโครเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีชาวต่างชาติแวะเวียนมาซื้อสินค้า แล้วก็มาชมงานแมคโครโชว์ออนทัวร์กันเยอะมากเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าของเราได้ แล้วก็จัดความคุ้มค่าแบบนี้ไปได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเชียงใหม่ หรือพื้นที่ใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวอย่างที่พี่อนบบอกนะคะ
ได้หมดเลยนะครับผมชอบนะครับ กระเป๋าเป็นถุงผ้าสวัสดีไทยแลนด์เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีลวดลายของยักษ์นะครับ มีลวดลายของหอชิงเสาชิงช้านะครับ แล้วก็วัดวาอารามต่างๆ
ค่ะ
ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
สีสันสดใสเลยนะคะ ก็
ดีงามมาก
จริงๆ ใครที่มาในงานครั้งนี้ คุณจะได้รับกระเป๋า shopping bag นะคะ หรือว่า
ครับ
กระเป๋าลดโลกร้อนเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยซึ่งถือว่าเป็นคอนเซปต์ของปีนี้
โอ้โหดีงามมาก ใช่ครับ
ซึ่งในทุกๆ ปีค่ะแมคโครของเราจะจัดกิจกรรมแมคโครโชห่วยออนทัวร์อยู่เป็นประจำทุกปีถือว่าเป็นงานประจำปีเลยก็ได้แต่ว่าของที่ระลึกในแต่ละปีจะไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะ
แน่นอน โอ้โห ไม่เหมือนกันซึ่งที่บูธของเนสเล่เนี่ยก็มีพระเอก2คนเลยนะครับ จากธี่หยดก็มีคุณณเดชน์คุณเจฟจากวิมานหนามได้ข่าวว่าคุณหนิงเป็นนางเอกใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็คุณเจฟค่ะ นี่
วิมานหนาม
โอ้โห ตอนนี้ท่านผู้ชมอยากเห็นเลยนะคะว่าคุณหนิงนี่หน้าตาเป็นยังไงนะ
ครับ ครับ หมายถึงว่าตอนถูกทุเรียนทุ่มใส่นะครับ
ตอบ โอ้โห ใจร้ายจริง ๆเลยนะคะเอามาดูได้อยากดูว่า
โอ้หลายมากครับ ได้
คุณหนิงในอีกเวอร์ชั่นเป็นยังไงนะคะ
เป็นยังไงครับเชิญได้เลยครับ
ที่ในงานของเรานะคะ
โอ้ครับ อันนั้นอิงฟ้านะครับ อันนี้
นี่
N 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 ติดเวทีแทนนะครับ
โอ้โหประจำอยู่ตรงนี้เลยเอ็นอยู่ตรงนี้เลย
เอามาจำอยู่ตรงนี้
นะคะท่านผู้ชมคะมาเจอกับหนิงและพี่อนบได้นะคะ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริง ทักทายกันได้เลยค่ะ ที่เวทีกิจกรรมกลางของงานแมคโครโชห่วยออนทัวร์ 2024 นะคะที่แม็คโครเชียงใหม่สาขาซุปเปอร์ไฮเวย์ทั้งหนิงแล้วก็พี่อนบจะประจำการดูแลความสุขเสิร์ฟความสนุกให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะชาวเชียงใหม่ทุกคนที่มาร่วมงานแล้วก็มีของรางวัลแจกตลอดทั้งวันเลย
ใช่ครับ และที่สำคัญเราสามารถทักทายไปได้เลยนะครับทาง inbox ของแม็คโครมิตรแท้โชห่วยแล้วก็ขอความช่วยเหลือหรือว่าขอข้อมูลต่างๆได้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วหรือว่าตอนนี้นะคะผู้ประกอบการร้านค้าร้านโชห่วยท่านไหนที่อยากจะให้แม็คโครของเราได้เข้าไปช่วยพัฒนานะคะหรือว่าหลังจากที่
ใช่ครับ
เจอความท้าทายครั้งล่าสุดนี้ไปแล้วอยากให้แม็คโครเข้าไปช่วยดูแลหรือว่าเสนอแนะนะคะต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยช่องทางที่สำคัญอีกหนึ่งช่องทางก็คือ
ใช่ครับ
แม็คโครมิตรแท้โชห่วยเรามีช่องทางโซเชียลด้วยนะคะ
ใช่ครับตอนนี้มีคนทักทายมาบอกว่าโอ้โหทำไมสาขาเชียงใหม่คึกคักจังเลยคะคึกคักจริงนะครับเรียกว่าพอเราอยู่ข้างเวทีเนี่ยรถเข็นผ่านตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าที่แมคโครสาขาเชียงใหม่ยังเปิดบริการตามปกตินะครับถึงแม้เรามีการจัดงานแต่ว่าทุกท่านก็สามารถเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะครับ
คึกคักจริงๆ ใช่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะและลูกค้าที่มาเลือกซื้อสินค้ากันในแม็คโครเชียงใหม่สาขาซูเปอร์ไฮเวย์นะคะนอกจากว่าจะไปเลือกสินค้าตามโซนต่างๆแล้วคือต้องบอกอย่างนี้ว่าสินค้าในแผนกต่างๆใน
ครับ ครับ
shelf ต่างๆร่วมรายการทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผู้สนับสนุนของเราบอกว่าซื้อสินค้าครบตามยอดให้นำใบเสร็จมารับไม่ว่าคุณจะหยิบสินค้าจากแผนกจากโซนหรือจากบูธกิจกรรมก็เอามาร่วมรายการกันได้นะคะ
ใช่แล้วครับ ครับ ดีมากครับตอนระหว่างนี้ผมก็ดูคอมเมนต์ใน Facebook ของแมคโครนะครับคอมเมนต์หนึ่งตกใจเลยจากคุณบอสครับตกใจนึกว่าจากบอสไหนนะครับ
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ โอ้โห
อันนี้เป็นคุณบอสนะครับขอโปรโมชั่นร้านค้าจัดหนักๆมาเลยต้องมาเองนะครับเพราะว่าแต่ละสินค้าแต่ละพันธมิตรของเราเนี่ยจัดหนักมากเลยนะครับ
ค่ะ นี่จัดให้เลยค่ะคุณบอสค่ะนี่ค่ะยังมีไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่พลาดแน่นอนมีข้อความอีกบอกว่าเยี่ยมมากจากคุณเยาวลักษณ์นะครับ
นี่ค่ะ
คุณรัตตินุชก็บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณสุนีบอกว่าสวัสดีค่ะครอบครัวตะสิงห์นะครับมาทักทายด้วยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
คุณผู้นี่นะครับบอกว่าไม่พลาดแน่นอนขอบคุณครับคุณพุทธิพงศ์บอกว่าต้องหาเวลาไปสักวันหนึ่งนะครับและหลายท่านเป็นแฟนคลับของไรอันนะครับอย่าลืมมาบ่าย 3นะครับ1 ชั่วโมงเต็มบ่าย
ค่ะ
3ถึง4โมงนะครับ
ใช่แล้วมารอกันได้เลยจริงๆมารอได้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะมีความสนุกสนานเสิร์ฟกันตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงครึ่งเลยค่ะ
ใช่แล้วครับก็มีกิจกรรมจากพันธมิตรของเราบนเวทีด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็กิจกรรมแม็คโครโชห่วย Got Talent ด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับรับรองว่าสนุกสนานกันได้ตลอด5วันของการจัดงานแน่นอนนะครับ
ค่ะอย่างในตอนนี้นะคะท่านประธานของเราก็เดินทางมาถึงที่โซนกิจกรรมของแม็คโครมิตรแท้โชห่วยค่ะกับป้ายสัญลักษณ์ร้านค้าขายรุ่งเรืองตรงนี้เขาบอกว่าอยากจะให้คุณได้มีอิสระที่เลือกได้ไม่ว่าจะเป็นอิสระในการใช้ชีวิตอิสระในการสร้างกำไรหรืออิสระในการส่งต่อธุรกิจให้กับลูกหลานนั่นเองวันนี้มีเครื่อง
โอ้
Smart POS นะคะนอกจากว่าเอามา ให้ทุกท่านได้เห็นการทำงานแล้วให้ได้ลองใช้งานด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ อยากรู้ว่า POS ที่เขาพูดถึงนี้เป็นยังไงนะครับ มันเหมาะกับร้านของเราหรือเปล่า
ค่ะ
ใช้ง่ายจริงแบบที่แมคโครบอกหรือเปล่า อันนี้ใช้ง่ายจริงนะครับ เพราะว่าเป็นระบบที่เราปรับแล้วนะครับ ให้มีการใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนกับปัจจุบันนี้ทุกคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือได้ เพราะฉะนั้นระบบ
ค่ะ
POS เนี่ยก็เป็นระบบที่อำนวยความสะดวกให้กับทุกคนในการใช้งานนะครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆของทางมิตรแท้โชห่วยก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ search ชื่อมิตรแท้โชห่วยก็จะได้เจอกับความหลากหลายของสาระความรู้ดีๆแล้วก็ความสนุกสนานค่ะที่นี่เนี่ยเขาจะมีการแนะนำนะคะรายละเอียดกันแบบสนุกสนานเป็นคอนเทนต์
ใช่แล้วครับ ครับ ใช่ครับ เป็นคอนเทนต์เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนถามว่า
นะคะ ใช่ค่ะ
POS นี่ยังไง POS นี่จะทำให้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะสามารถเช็คสต็อกได้เลยนะครับ อย่างสมมุติว่าสินค้าบางอย่างเนี่ย ถ้าเกิดเราจดเองเราอาจจะลืมหรือว่า
อืม
บางทีเจอฝนตกเจอน้ำเนี่ย ข้อมูลมันจะหายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเก็บไว้ใน POS เนี่ยมันจะดีขึ้น เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเก็บเป็น Data หรือว่าเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้เลยนะครับ
ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเวลาที่เจ้าของร้านไม่อยู่ร้านสามารถฝากสมาชิกในร้านหรือในบ้าน
ครับ ใช่ครับ
คิดเงินหรือดูแลต่อได้เพราะว่าเราจะมีเครื่องสแกนค่ะที่สแกนสินค้าแล้วรู้เลยว่านี่คือสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่คิดเงินได้ถูกต้องทอนเงินได้ถูกต้อง
ดีงามมาก ใช่ไม่ต้องกังวล เพราะบางทีแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาสมมติว่าไปถามเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ครับ ต้องวิ่งไปหลังร้านก่อน อันนี้เท่าไหร่แม่ อันนี้เท่าไหร่ป้าปรากฏตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับทุกคนที่อยู่ร้านเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าราคาเท่าไหร่
อ่า ค่ะ
เหมือนกับว่าเจ้าของร้านจะไปเที่ยวก็ได้ หรือจะไปทำธุระก็ได้เป็นอิสระเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะรวมไปถึงค่ะในแอปพลิเคชันอย่างที่ในช่วงนี้นะคะเราได้มีการให้ได้ทดลองใช้กันนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นการสั่งงานการใช้งานนะคะของตัวเครื่องนะคะแล้ว
แท็บเล็ตเลยนะครับ
ตัวแท็บเล็ตสามารถใช้ผ่านอุปกรณ์ไอทีต่างๆหรือว่าสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะ
ได้เลย ที่คุณปรกิตถืออยู่นั่นเองนะครับเป็นผู้แทนของหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอันนี้ก็อ่านข้อมูลได้เลยเพราะว่าแท็บเล็ตเนี่ยเราจะสามารถรู้ข้อมูลเบื้องต้นได้เลยว่าข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อันนี้อาจ ใช่
สะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยสุดๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับจากการลองใช้งานนะครับของท่านกรรมการเลขาธิการหอการค้าจังหวัดเขียนเอง
ทางทีมของทางมิตรแท้โชห่วยเขาบอกว่าที่เขียน8สูตรความสำเร็จเนี่ยมาจากประสบการณ์ของร้านโชห่วยจริงๆ
ครับ ถูกต้องแล้วก็จากการเก็บ่ข้อมูลมาเป็นเวลายาวนานเพราะว่ามิตรแท้โชห่วยเนี่ยอยู่คู่กับชาวโชห่วยมายาวนานมากนะครับ
นี ถึง 17ปีแล้ว
ยาวนานสามารถติดตามได้เลยนะครับทั้ง Line แอดนะครับทั้ง Facebook นะครับรวมไปถึงเรามี TikTok ด้วยนะครับก็สามารถดูได้ครบทุกสื่อเลยนะครับ
ใช่ ทุกๆสื่อโซเชียลค่ะนะคะพิมพ์ search หาได้เลยค่ะแม็คโครมิตรแท้โชห่วยนั่นเอง
ใช่ครับ หรืออยากเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยก็สามารถสแกน QR Code ได้เลยนะครับที่บริเวณบูธการจัดงานนะครับหรือเข้าไปพิมพ์คำว่ามิตรแท้โชห่วยใน Facebook ก็ได้ก็จะเจอ Facebook ของเรานะครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ในงานของเรานอกจากว่าจะมีการแนะนำนะคะวิธีการของการบริหารการจัดการร้านหรือแม้กระทั่งว่าเป็นที่ปรึกษาของการเปิดร้านบางท่านบอกว่าอยากจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งเริ่มต้นตรงไหนดีลองมาพูดคุยกับทีมงานของเราได้เพราะว่าทีมงานของเรามีการแนะนำนะคะว่าอยากจะเปิดร้านแบบไหน
ได้เลยครับ
นะคะอยากได้ร้านขนาดเท่าไหร่อันนี้เราเริ่มต้นให้ได้เลยเพราะว่าบางคนบอกตอนนี้ทำงานประจำอยู่ยังไม่ได้เปิดร้านโชห่วยเลยเข้าไปปรึกษาได้ไหมได้นะคะ
ได้หมด ครับ ได้หมดเลยนะครับสามารถดูความพร้อมแล้วก็ดูความรู้ก่อนได้ที่สำคัญนะครับเราให้อิสระไม่ได้บังคับเลยว่าคุณจะต้องขายอะไรนะครับคุณสามารถเลือกสินค้าได้หรือว่าออกแบบร้านได้ตามใจชอบเพราะบางคนเนี่ยร้านอยู่แถวๆกับออฟฟิศก็อาจจะมีมุมกาแฟมีมุมเบเกอรี่นะครับก็เป็นการเพิ่มยอดขายให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วหรือว่าอาจจะได้เลือกเป็นอุปกรณ์สำนักงานนะคะจำหน่ายกันแบบหลายๆรายการหน่อย
ใช่ครับ ได้หมดเลยครับ
ได้เลย
หรือบางคนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็อาจจะมีมุมสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับเป็นหมู่บ้านที่มีการเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะครับก็จะมีอาหารสัตว์นะครับที่จำหน่ายในแม็คโครเนี่ยเป็นมุมสำหรับอาหารสัตว์ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะท่านผู้ชมที่ชมอยู่จะเห็นได้เลยว่าในการจัดงานของเราตรงตอนนี้เนี่ยคึกคักมากๆไม่ใช่คึกคักแค่ช่วงของพิธีเปิดนะคะจริงๆภาพบรรยากาศของเราแล้วก็ความคึกคักแบบนี้จะเกิดขึ้นตลอดทั้งวันและข้างๆกันค่ะนะคะพี่อนพค่ะคือจุดลงทะเบียน
ใช่ครับ ครับ ถูกต้อง โอ้ดีมาก
อย่างที่บอกไว้ก็คือผ่านทางเข้าเข้ามาซ้ายมือคือจุดลงทะเบียนเลย
ครับ ครับ
ลงทะเบียนรับพาสปอร์ตไปสะสมตาประทับกันก่อนนะคะ
7 ตราประทับนะครับ
7ตาประทับค่ะ
ได้ของรางวัลหรือท่านใดซื้อสินค้าในงานครบ 3,000 บาทนะครับก็จะได้ของที่ระลึกของรางวัลพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ได้สิทธิ์ในการจับรางวัล
ถูกต้องครับลุ้นกันเลยว่าจะได้รางวัลอะไรนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะนอกจากนั้นใครที่อยากมาร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าจุดเช็คอินเนี่ยสังเกตยังไงนะคะจะมีป้ายสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายเช็คอินอย่างที่ตอนนี้นะคะเราถ่ายทอดสดให้กับทุกท่านได้เห็นอยู่คือจุดเช็คอินที่1ที่มิตรแท้โชห่วยนะคะมาที่จุดเช็คอินตามป้ายสัญลักษณ์ได้เลยจุดเช็คอินที่2ก็คือแมคโครโปรจุดเช็คอินที่3คือ
ใช่ครับ
เอโร่ค่ะหรือว่ามิตรแท้ต่อยอดนะคะเอโร่เรดเอโร่โกเซฟแพคค่ะสินค้าของแมคโครแบรนด์ของ
ถูกต้องครับ